ดีค่ะทุกๆคนค่ะมาพบกับช่อง Mister Missus moo style นะคะมื้อนี้กับพยากรณ์อากาศอีกรอบนึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะค่ะอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้านาฬิกานะคะ ตอนนี้จะอยู่อ่าอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะต่ำสุดอยู่ที่ สอง องศานะคะ ทุกคนค่ะ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิสูงสุดนะคะค่ะ บรรยากาศโดยรอบเนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามื้อนี้ก็สิมีอ่าแสงแดดนะคะกะหวังว่าเป็นจังซั่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เก้าโมงแล้วเอ่อข่อยเห็นแต่เมฆครึ้มนะคะข่อยบ่เห็นแสงแดดเด้อค่ะทุกคนค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวานะคะ เบิ่งค่ะบรรยากาศรอบๆ เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เด้อค่ะ เขาบอกว่ามีแสงแดดนะคะ พอรำไรนะคะ เบิ่งเลยค่ะ แสงแดดค่ะ หาซอยข่อยเนี่ยนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ออมสินกะ จบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะ ทุกๆคนค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า